คันนี้ล่มอีกแล้วครับ ยังไงเนาะ โอ้เงียบเลย โอ้มีตัวครับมีตัวนี่นะครับมาวันนี้เปิดไม้หาดักหนูครับ มาในกันสามคนครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะคือไหมทำเล ก็น่าจะคืออยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูไปลุ้นกันครับว่าจะมีทางหนูไหมมาหาดักหนูครับรอบนี้ ไปครับ มาสามคน
ลุย
มีแต่ มืออาชีพทั้งนั้นเนี่ยมีแต่พันมืออาชีพเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ครับช่างแผนครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงไปดูอะไรน่ะไปส่องดูอะไรน่ะ
ไปครับมาด้วยกันสามคนเดี๋ยวไปลุ้นกันเนี่ยครับ
คือผึ่งมันออกไว้เถอะ
ป่ายาคาทั้งนี้ครับ
หึคือผึ่งออกไว้เถอะ
ครับมาเจอหมายสวยๆเลยครับ เป็นรูเก่ากลับมาอยู่ใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับ เป็นรูเก่าครับ นี่ ก็กลับมาอยู่ใหม่ครับ นี่ครับ ทาง ข้างในนี่เตียนคลิกเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนคืนครับหมาย ว่าจะมีตัวไม่มีตัวครับตอนนี้ก็ได้แยกกันไป นู่นคนหนึ่งก็ไปนู่นเหรอ อีกคนหนึ่งก็นู่นแหละครับไปทางต้นไม้สูงๆรถเกี่ยวนู่นแหละ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตอนกลางคืน ว่าจะเป็นไงขอดักก่อนครับ เดี๋ยวจะ ไม่ทันเวลาครับมันก็จะค่ำละ บ่วงก็หลายครับนี่ เป็นรอย เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนกลางคืนเนาะ ตอนดักก็ ดักก็ดูแค่นี้ก็พอแล้วครับดักมาแล้ว ทั้งนี้ก็ เดี๋ยว คอยดูกันตอนกลางคืนว่าจะมีตัวไหมนะครับเราจะได้กี่ตัววันนี้ครับออกมาไกลครับ ออกหมายกันกับมาไกลครับขี่มอไซค์มาประมาณสิบกว่ากิโลอยู่เลยครับเดินมาเรื่อยๆนี่ครับรอยโกย โกยดินเมื่อคืนนี่ นี่ครับ ดินยังแต่เปียกๆอยู่เลยครับ ทางสวยๆเลยครับ นี่ครับ เป็นไม้ป่ายาคาเนาะ ออกไปนู่นแหละกว้างๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ คืนนี้จะเป็นยังไงนะครับเนาะออกมาไกลจากพื้นที่เลยครับวันนี้ เดี๋ยวไปรุ่นตอนยามอีกทีครับผม กลับมากันแล้ว โอ้ ไหนไปทางไหน นก เออ ไปก็ไปเจอเขาว่ะ เออเขากลับมากันแล้ว ไหนไปทางไหน ฮะ ไปทางไหนเมื่อกี้
โอ้ยคุณใส่แค่สามหัวขนาดนะ
<laughs> อันนี้แม่งไหน เราเปล่ามาอย่างเดียว เออ
ยิงก็
เราไม่ไปไกลกว่าเขาอะ
ยิงก็สั่นต่ออย่างเดียวเว้ย
<laughs> เดี๋ยวไปดูรอบกลางคืนนี่ครับ คนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวได้เวลากินข้าวกินน้ำดึกๆก็จะไป
ได้จากหลังมึง ฮะ
ได้อีกหลังแปดสิบ จุ่มเมาเนาะ ดักจุ่มเมาเนาะ
เออ
เออ ม้วนใหญ่เลยไป
เมื่อคืนไหนกูว่ามอไซค์คันนี้
เราก็ไปเข้าไปเลย ไปครับเดี๋ยวเจอกันตอนคืนครับ ว่าจะหมานไหม รอยก็มีแต่รอยเขาใส่หมดเลยทางนี้ โอ้อ้อมโลกอ้อมทีไปเลยนู้น ไปไกลๆโอ้ฝากเกาะนี่อีก อ้อมออกมานี่ รุ่นกันตอนคืนพุ่นละหวานไข่หวานมันระบาด
เห็นคุยหนูคุยเดียว
ครับ กินเขาก่อนออกไปย้ำบวงครับ เนี่ยกับเขาอยู่ทงอยู่ท่า
อืม
แซ่บคือเก่า
โอ้แสบไหม
แซ่บคือเก่า
แสบคือเก่า
มาครับมากินเหมือนกัน
เออนี่ กับเขาโอ้อยู่ทงอยู่ท่ามีแต่แสบเลยแล้วแบบนี้เนาะ ผักพริก
ครับ
โอ้มาเด้อมาเด้อครับ กินเขานั่งกันกินเขากัน เดี๋ยวจะไม่ทันสองคนนี้ <laughs> มากินเขาด้วยกันครับผม
พูดพูดไม่เป็น
เออ
อืม ไข่กินคำใหญ่หาย
เขา ติมนี้เลยปะ
กินปลาป๋องเนี่ย อาหารสวยก็ไม่เอามา
ใส่ถุงเนี่ย จะได้เขา ไว้กินรอบดึกกับ เนียนเอียด ในบ้านหอแห บ้านอยู่บ่ให้กับบ้านด้วยนี่ไหม
ลึก ลึกมันกินแล้ว
อืมกินเถอะ
หนาว นอน
นอนเด้อ อยู่ไหนบ่วงไม่พยายามมาดอก <laughs>
ไปนอน โอ้นกเอียงกู <laughs> ทำเสียงจริง
เงียบแล้ว
โอ้ยมึงไปเห็นไฟกระแตกหือเนี่ย
แตกต่างแล้ว
เดี๋ยวกูจะเดินไปนู่นไปหามึงกลาง
ไปหากู
อืม
นู่นนะ
อืม
ไปไหม
มีรอยไหม
นี่อยู่ตรงนี้สี่ไง
เดี๋ยวเดินไปเหนือได้เราก็เสียไหม
เออไปบังเขาเกี่ยวใหม่นะ กูเหยียบไปด้วย กูไม่มีบ่วงเนาะ อาศัยบ่วงเรียกอาศัยตอก เขามีตอกเนาะ
กูหันไปเลยหนึ่ง
อืมแต่ไม่เป็นคือเขาแล้ว
เนี่ยนายจริง
กูจะพาไปนนท์ ป่าเขาป่าเขาเรียก
อืมบ่อยแอดไป
หามันเลย
เขาเรียกเนาะ เขาบ้านมันเป็นนนนะเฮ้ยนี่เขามัน มันเลยเกี่ยว
อืม อืม
พักแรงว่ะ
หืมกินยัง
พักแรง
ลองดูอ่ะ
กูคันกูอยากคันคอ
อืม บ้า
สื่อกับเขาเมื่อกี้เกือบถูกเจ้าถิ่นฟัน
โอ้แถวนี้เจ้าถิ่นแรง
เจ้าถิ่นแรง
โอ้ โชว์มีดเน็บเอวเลยเมื่อกี้นี่โอ้ตาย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 กลับแทบไม่ทัน นี่หันหลุดขวบเลยแล้ว เขาหยิบฟันเนาะเนาะ
หุ่นนะฮะหุ่นแรงหายเลยนะ
โอ้เจ้าถิ่นเลยแรงจริงๆเลย
มันน้ำท่อมเหรอวะ
จากมา มันไม่เอาฟันมันเลยปะ โชว์มีดเน็บเอวเปี้ย
ว่าหมูมึงนี่ไม่เอา
นะครับไปยามบ่วงกันครับรอบแรกหมานไม่หมานนะครับเตรียมตัวกันหมดแล้ว อันนี้ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วไปดูผ่านแผนเนี่ยโอ้ยไปก่อนเขาแล้วครับเนาะ โอ้ยฝ่าวอีลี่วะ ไปครับไปลุ้นกันครับ พอ จะเห็นตัวไหมวันนี้ มาไกลด้วย ไปครับ โอ้ คันนี้ลม คันนี้ลมครับ ไปดูกันดิ โอ้ พันยาขาดครับ พันยาขาดนี่ตักไว้ตรงนี้ โอ้เสียดายครับ ลักไว้นานี่เองนารูมันนี่ครับ มาไม่ทันครับ ขาดเฉยเลย นี่ครับดักไว้ตรงนี้ มาพันยาตรงนี้ มาไม่ทันขาดเลยครับพันยาแน่นเกิน แน่นตึ๊บเลยครับ รอยขาดรอยปลายลวดขาด เสียดายครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ว่าจะได้ตัวไหมครับ ติดตัวแรกก็ขาดเลยครับ เดินมา ก็หลาย ดูมาหลายคันแล้วครับเงียบครับพอมาเจอตรงนี้ก็ขาดเลยครับคันแรก เดี๋ยวไปดูลุ้นกันต่อครับว่าจะมีตัวอีกไหม โอ้เสียดายอยู่ครับ ศูนย์คันที่สองครับ ยกบวง โอ้ฉลาดจริงเลยครับ หนูยกบวงครับหนูหน่อย ยกบวงขึ้นอย่างสูงเลยครับ เดี๋ยวแต่งไว้ก่อนครับ เผื่อจะมีตัวมาอีกครับ คันนี้หายอีกแล้วพี่น้อง ดูครับทุกคนจะเป็นไงเนาะอยู่ปะเนาะ โอ้ขาดครับ ขาดอีกแล้วติดกันที่สองก็ขาดอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ พันยา พันยาเนียนโทษครับมันเลยขาดบ่วงเบอร์สิบสอง ขี่แต่ขี่แตนเลยครับ นี่นะ ขาด จะได้ตัวบนอ้อมือนี้เนาะ ขาดกันที่สองแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ไปได้ตัวไหมวันนี้โอ้เสียดายครับผม ขาดสองละ ติดสองตัวขาดสองตัวเลยครับ คันบ่วง คันนุ่มๆเลย ไปครับไปลุ้นคันต่อไปว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ เสียดายอยู่ครับ หันหนิงมาแล้วครับมาดูว่าจะได้กี่ตัว โอ้ หมานเลยวะ แต่อีกตัว
เอาแฟบ เอา
ฟาวเลยเนี่ย ยิงไง
ยิง
ผมก็ กลับมาแล้วครับเหนื่อย ติดสองขาดสอง โอ้เสียดาย เหลียกอีลี่เลย
เดี๋ยวตะหนู
ขาดไปสองครับ ขาดสอง
ตบน้ำหน้า
ฮะ มันไอเนี่ย มันพันกอหยาเราที่นี่ยามันเป็นหยาแข็งอ่ะ ขาดหมดเลย สองหลัง โอ้เสียดายอยู่วันนี้ เดี๋ยวรอดูพันแผนครับว่าจะได้อีกตัว แต่ละคนเนาะ พันหนิงเนี่ย ไม่ได้ครับนี่ของผม
เปล่าครับ
<laughs> ขาดสองครับ โอ้เสียดาย
เป็นไง
เออ
คำพร
ไม่รู้อ่ะ ยูเมนทองพรเลย
เปล่าครับเปล่าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ <laughs> เออ แต่ละคน มีรอยซูนรอยอะไรไหม ไม่มีเลย ไม่มีซูนสองคัน
มีแต่ป่าไว้คุมคามคุมคาม
เดี๋ยวดูผ่านแผนครับมันจะได้ไหม ยังไม่มาเลย อยู่ไกลๆนู้น ดูผ่านแผนครับมาแล้ว
โอ้ยไม่ได้หรอก
ว่าไม่ได้ไหม โอ้แม่นเต็มยามหรือเปล่า นี่
เงียบปีดเลยเดินจุฬา
เห็น
ได้ไหมเห็นเห็นเล็กตัวไหม
ได้หรอก
เอา รอบแรกไม่มีใครเห็นเล็กตัวเลยครับผม
ยิงพิษ
ยิงพีดิก
โอ้หนูในรู
โอ้ต่ำเท่
หนูน้อยไม่หนูใหญ่หรอก
ยิงไงซ่อมยิงนี่
ใครทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดู ปล่อยไปดูรอบสองครับ
มันอัดหนูไอ้
รอบสองว่าจะมีคนได้ไหมวันนี้
เอ๊ะ
ไหน
มันอัดหนูไอ้นั่นนี่เลย
โอ้
ที่ไปสองก่อน
เสียดายครับผม
เอ๊ะมันอัดหนูไอ้เขา
ยังไม่มีใครได้ตัวเลยรอบแรก
เขากับเล็กนี่
เงียบก็เงียบดนตรีก็มีฟัง
โอ้ย
โอ้สนุกสนานจริงๆเลยวันนี้
หนูฟังลำนะครับ
หมอหนูไปฟังลำหมดเลยนะ
มีแต่รอยมันมีหนู รอยหนอ
แล้วก็เดี๋ยวไปรอรุ่นรอบสองกัน คันนี้ล่มอีกแล้วครับ ยังไงเนาะ โอ้เงียบเลย โอ้มีตัวครับมีตัวนี่ ตัวน้อยครับตัวน้อย นี่ครับ นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวปลดกันครับ เดี๋ยวจะขาดอีกครับ ติดยาแข็งเลยนี่ ในตัวน้อยตัวหนึ่งครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมหมานหมานครับผม คันนี้นาปากท่อไม่โดนครับ มารอบสองได้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันมีตัวเอาเอาเอามีขยับครับมีขยับครับนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆ ดูคันนี้ก่อน คันนี้ไม่มีอะไรครับ ยังเฉย ดูคันนี้ครับ มีขยับ โอ้นี่ครับ ตัวน้อยครับตัวน้อย เดี๋ยวเอากันครับ นี่ ตัวเท่ากันตัวเมื่อกี้เลยครับ ได้ไข่วันนี้กัน ลองยิงดูครับ กับผา เห็นแต่ตาครับ มันจะเป็นหนูหน่อย ตัวน้อยครับ โอ้ ตัวน้อยครับ รุดพอดีเลย หนูน้อยหนูน้อย นะครับ ลูกดอกรุดพอดีเลยครับ ได้ยินแต่เสียงท้อง เห็นแต่ตา เลยยิงดู เอาครับไปรุ่น เดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับ นี่ครับได้ตัวน้อยมีอีกตัวหนึ่งครับ หายากครับแถวบ้านตัวใหญ่ เพราะว่าคนหาหลายครับ นะครับไปรุ่นกันต่อ รอบสองพี่น้องเอ้ย ได้แต่ไข่มัน ยังดีอยู่ยังได้นะ นอนกันหมดแล้ว นอนแล้วนี่ ต่อไปเตรียมตัวนอนละ รอเช้า ไม่หนิ
หืม
ไปอีกไหมนี่
หรือไปไง
ไปอีกไปเลย <laughs> เตรียมตัวนอนแล้ว รอรอบเช้าทีเดียว เจอกันตอนเช้าครับ เช้าเลยครับเดี๋ยวหกโมงแล้ว เตรียมตัวเก็บกูบ่วงตอนเช้านี่จะมีแต้มติดไม้ติดมือไหมนะครับ โอ้หนูหายากจริงๆคนก็เยอะครับเมื่อคืน เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้านะครับเนาะ ไปครับ เช้านี้ สรุปเช้านี้คือ ไม่ได้สักตัวเลยครับ ไม่มีหนูติดไม่มี รอยซูนเลยครับ โอ้หากินยากจริงๆเลยหนูแถวนี้ ทุ่งก็สวยนะครับเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าครับ มีแต่โกยรูอยู่ข้างๆบ่วงครับดักบ่วงไว้ข้างล่างโกยรูอยู่ข้างบน ไม่ยอมติดบ่วงเลยครับ โอ้เอากินยากจริงๆคนก็เยอะครับ ฝั่งนู้นก็มีคนไปไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งนู้นก็มีคนไปไม่ได้ ได้วนเลาะๆแหละๆแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวไปดูอีกสองคนได้ไหมครับ ตอนเช้า หาเลยครับมาดูผ่านอีกสองคน เพื่อนอีกสองคนได้ตัวไหมตอนเช้า เออ ฟาวฟาว เราฟาวเงียบฉี่เลยตอนเช้า ได้ไหมตอนเช้า โอ้พันเพียนก็ไม่ได้
ได้ดอกเขาเขาเดินเขาเดินต่อปากเมื่อคืน
โอ้ ส่องจนแจ้งเลยดูดปาก
เขาเขาต่อปากเอาหมดแล้วครับ ไม่ไหว
แล้วดูเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ คือเต็มกระเป๋ามาเลยแล้วนะ ดูทรงเหรอ นะ
ต่อปากเมื่อเหมือนกันหรือ
เก็บหนูใหญ่เลยนะ นะเต็มเป๋ามาเลย พายซีเลยดินะ ดูทรงเหรอ อ่ะ
พายซีนี่ครับลิ
<laughs> เฮ้ย
เปล่า
เด็กตัว
มีไข่ต้ม
โอ้โห มีแต่คนน้อฟ้าวครับ ตอนเช้า มิดอิงติงเลย
ขนาดน้ำหอมช่างหมิงไอ้พานหมิงว่าจะจวดยังไม่ไม่ได้เลย
ดูดู
ไหน ทำไมอ่ะกัดบ่วง ขาด
เออเวลาไม่พยายามขาดดีแท้
มีแต่ขาดเนี่ยขาดสอง โอ้ มาตั้งไกลครับ เอาหงก็ได้ไข่มาสามตัวนี่ ไข่ เอ้ยเนาะได้สามขาดสอง
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
แล้วค่อยว่ากันใหม่ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมจะไปทางไหน แล้วให้ช่างแผนพาไปนี่
หาเลาะแถวบ่อปลา
เออหาหมอปลาวะ ไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเราจะไปหาออกล่าทางไหนนี่ ลาไปเลย เช้าอันหนาวหนาวครับผมหมอกเต็มเต็มนะ